สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูจุ๋ม คุณครูธิดารัตน์อิมังนะคะ ในวันนี้ครูจุ๋มจะมาพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับ ตัวเลข การอ่านคำและการ บวกและลบเลขนั่นเองนะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาทักทายกันก่อนดีกว่า ดีกว่านะคะเด็กๆอ่ะ สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีเธอจ๋า เรามาพบกัน สนุกสุขสันต์ เล่นกันครื้นเครง ดอกไม้ผลิบาน ขับขานบทเพลง เร็วสิคนเก่ง เปล่งเสียงสวัสดี โอเคค่ะ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เมื่อวานเด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับ จำนวนไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็มีจำนวนมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ แต่จะเป็นจำนวนที่ต่อจากเมื่อวาน เอ๊ะ ใครจำได้บ้างเอ่ยว่าเมื่อวานเราเรียนจำนวนถึงจำนวนเท่าไหร่เอ่ย นั่นก็คือจำนวน ยี่สิบห้า มีสองกับห้านะคะ แล้วก็สะกดว่ายออียีไม่เอกยี่สออีบอสิบหออาหาไม่โทห้า ในวันนี้เราจะมาเรียน ต่อจาก ยี่สิบห้า นั่นก็คือ เอ็น เอ็น คุณครูมีอะไรให้ดูค่ะ อ่า เด็กๆเห็นหรือยังเอ่ย นั่นก็คือจำนวน ยี่สิบหก มีสองกับหก จนถึงจำนวน สามสิบ มีสามกับศูนย์ อ่า เด็กๆลองดูนะคะ จำนวนแรกคือจำนวน ยี่สิบหก เด็กๆดูก่อนนะคะ แล้วก็ฟังคุณครู และก็อ่านออกเสียงตามนะคะ อ่า ยี่สิบหก อาราบิกนะคะ เด็กๆสังเกตดูนะคะ ยี่สิบ นะคะ คำว่ายี่นะคะ จะมีเลขสองนำหน้าใช่ไหมคะ ยี่สิบหก มีสองกับหก ตรงนี้เป็นเลขอาราบิกนะคะ และตรงนี้ ยี่สิบหก ไทยนะคะ อ่านว่า ยี่สิบหก เวลาสะกดนะคะ ยออียีไม่เอกยี่ สออีบอสิบ หอโอกอหก ยี่สิบหก ค่ะ คำต่อไปเลยนะคะ ต่อจาก ยี่สิบหก เป็นอะไรคะเด็กๆ ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหมคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ยี่สิบเจ็ด มีสองกับเจ็ด ค่ะ ยี่สิบเจ็ด อาราบิก ยี่สิบเจ็ด ไทย ยออียีไม่เอกยี่ สออีบอสิบ จอเอดอเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ต่อไปเลยค่ะ จำนวนต่อไปต่อจาก ยี่สิบเจ็ด ก็คือ ยี่สิบแปด มีสองกับแปดนั่นเองนะคะ ยี่สิบแปด อาราบิก ยี่สิบแปด ไทย อ่านว่า ยออียีไม่เอกยี่ สออีบอสิบ ปอแอดอแปด อ่า จำนวนต่อไปค่ะ ยี่สิบเก้า มีสองกับเก้า ยี่สิบเก้า อาราบิก ยี่สิบเก้า ไทย และยออียีไม่เอกยี่ ซออีบอสิบ ก็เอาเก้าไม่โทเก้า ยี่สิบเก้า ตัวเลขสุดท้ายของวันนี้ ที่เราจะมารู้จักกันนะคะ นั่นก็คือจำนวน สามสิบ มีสามกับศูนย์ อ่า เด็กๆสังเกตให้ดีนะคะ เมื่อกี้ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบหก คำว่ายี่จะมีเลขสองนะคะ นำหน้า แต่ถ้าเกิดเป็น สามสิบ นะคะ ก็จะมีเลขสามนำหน้า อ่า และอ่านว่า สามสิบ อาราบิก สามสิบ ไทย สออามสาม สออีบอสิบ สามสิบ อ่า เยี่ยมมากค่ะ เรามาทบทวนกันอีกรอบนึงนะคะ รอบนี้คุณครูและเด็กๆจะอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ อ่า ยี่สิบหก อาราบิก ยี่สิบหก ไทย ยออียีไม่เอกยี่ สออีบอสิบ หอโอกอหก จำนวนต่อไปค่ะ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ยี่สิบเจ็ด อาราบิก ยี่สิบเจ็ด ไทย ยออียีไม่เอกยี่ ซออีบอสิบ จอเอดอเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ต่อไปค่ะ ยี่สิบแปด มีสองกับแปด ยี่สิบแปด อาราบิก ยี่สิบแปด ไทย ยออีไม่เอกยี่ ซออีบอสิบ ปอแอดอแปด ยี่สิบแปด ต่อไปค่ะ ยี่สิบเก้า นะคะ ยี่สิบเก้า มีสองกับเก้า ยี่สิบเก้า อาราบิก ยี่สิบเก้า ไทย ยออีไม่เอกยี่ สออีบอสิบ ก็เอาเก้าไม่โทเก้า ยี่สิบเก้า สุดท้ายค่ะ สามสิบ มีสามกับศูนย์ สามสิบ อาราบิก สามสิบ ไทย สออามอสาม สออีบอสิบ สามสิบ อ่า เราจะเลื่อนขึ้นไปข้างบนนะคะ จำนวนนี้ สามสิบ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณครูให้เด็กๆอ่านเองนะคะ คุณครูเปิดเลขไหนเด็กๆอ่านเลขนั้นเลยนะคะ โอเคค่ะ เยี่ยมมากค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาฝึกเขียนกันนะคะ ตอนนี้คุณครูขอพาเด็กๆไปทบทวน การ บวกและลบก่อนนะคะ อ้าว จำกันได้ไหมเอ่ย วิธีการนะคะ วิธีการบวกและการลบ เอ๊ะ ทำยังไงนะ ก่อนที่เราจะมาทบทวนการบวกการลบ เราจะมาร้องเพลงกันก่อน เลขบวกและเลขลบเป็นยังไง นะคะ อ้าว เริ่มเลยนะคะ เลขบวกเป็นอย่างไร บวกทำให้เพิ่มขึ้นมา มีห้าบวกกับห้า เพิ่มขึ้นมาเป็นสิบเอ่ย เลขลบเป็นอย่างไร ลบทำให้น้อยลงมา มีสิบ ลบออกห้า ลดลงมาเหลือห้าเอ่ย เยี่ยมมากค่ะ เราไปทบทวนกันเลยนะคะ อ่า เด็กอ่านโจทย์พร้อมกันก่อนนะคะ เอาดูที่คุณครูชี้นะคะ ลูกศรตัวตรงอยู่ตรงไหนให้เด็กๆอ่านตรงนั้นนะคะ อ่า สามบวกสี่ อ่า ต่อไปค่ะ สี่บวกห้า เยี่ยมค่ะ ต่อไป ห้าบวกหก อ่านเฉพาะโจทย์ก่อนนะคะเด็กๆ ต่อไป หกบวกสอง ต่อไป สองบวกสาม โอ้โห เยอะมากเลย ต่อไป แปดบวกสี่ ต่อไป เก้าบวกหก ต่อไป ห้าบวกแปด ต่อไป สองบวกหก อ้าว มาฝั่งนี้บ้างนะคะ เด็กๆอ่านโจทย์พร้อมคุณครูเลยนะคะ สามบวกสาม หกบวกสี่ แปดบวกเจ็ด ห้าบวกสอง สองบวกแปด สี่บวกสี่ แปดบวกเก้า เก้าบวกหก ห้าบวกสาม อ่า เดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกัน สักกี่ข้อดีนะ เอาทำพร้อมกันสักประมาณสี่ข้อนะคะ ทบทวนพร้อมๆกันนะคะ แล้วที่เหลือนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆทำเป็นแบบฝึกของวันนี้นะคะ เอาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยค่ะ สามบวกสี่ ทำยังไงนะ จำได้ไหมเอ่ย สามบวกสี่ เลขน้อย ก็คือเลขสาม เลขสี่ก็คือเลขมาก วิธีการบวกต้องเอาเลขมากไว้ในใจ สามบวกสี่ เลขสี่มีมากกว่าเอาสี่ไว้ในใจนะคะ อ่า ชูนิ้วขึ้นมา สาม นิ้ว นับต่อจากเลขในใจ ก็คือ สี่ สี่ แล้วก็ ห้า หก เจ็ด คำตอบก็คือเลข เจ็ด นะคะ เด็กๆเขียนเลขเจ็ดตรงนี้เลยนะคะ อ่า ข้อต่อไปค่ะ ข้อ สามบวกสาม นะคะ สามบวกสาม เป็นเลขที่เท่ากัน เราจะเอาเลขสามตัวข้างหน้าหรือว่าข้างหลังไว้ในหัวใจก็ได้ คุณครูจุ๋มเลือกเอาเลขสามตัวแรกนะคะ ตัวข้างหน้าไว้ในหัวใจ และชูนิ้วขึ้นมา สาม นิ้ว นับต่อจาก สาม สาม แล้วก็ สี่ ห้า หก เราก็จะเขียนเลข หก ลงไปตรงนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อต่อไป อ่ะ ข้อ สี่บวกห้านะคะ สี่บวกห้าเลขไหน มีมากกว่าคะเด็กๆ เลขห้าใช่ไหมคะ เราก็เอาเลขห้าไว้ที่ไหนคะ ไว้ในใจนะคะ แล้วก็ชูนิ้วกี่นิ้วเอ่ย สี่นิ้วนั่นเอง นับต่อจากเลขที่อยู่ในใจคือเลขห้า ห้า แล้วก็ หก เจ็ด แปด เก้า คำตอบก็คือเลข เก้า นะคะ และข้อต่อไปค่ะเด็กๆคะ หกบวกสี่ เลขไหนมากคะ เลขหกมากเอาหกไว้ในใจค่ะ อ้าว ชูนิ้วขึ้นมา สี่ นิ้ว นับต่อจากเลขที่อยู่ในใจคือ หก หก แล้วก็ เจ็ด แปด เก้า สิบ เขียนเลขอะไรคะ เลขสิบนั่นเอง อ่า เมื่อกี้คุณครูไปลบเลขข้างบน เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันอีกรอบนึงนะคะ สามบวกสี่ เอาเลขสี่ไว้ในใจ ชูนิ้ว สาม นิ้ว นับต่อจากเลขที่อยู่ในใจคือ สี่ สี่ แล้วก็ ห้า หก เจ็ด เขียนเลข เจ็ด นั่นเอง ต่อไป สามบวกสาม เอา สาม ตัวไหนไว้ในใจก็ได้นะคะ แล้วก็ชูนิ้วขึ้นมา สาม นิ้ว นับต่อจาก สาม ที่อยู่ในใจ สาม แล้วก็ สี่ ห้า หก เขียนเลขหกนะคะ อ่า โอเคค่ะ ที่เหลือนะคะ หลายข้อเลยนะคะ เด็กๆไปทำต่อนะคะ ให้เป็นแบบฝึกหัดนะคะ ให้เป็นการบ้านของวันนี้นะคะ นี่เหลือหลายข้อเลย เดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์เข้าไปนะคะ ในกลุ่ม ไลน์ นะคะ และเด็กๆก็เปิดลิงก์นะคะ คุณพ่อคุณแม่ของเด็กๆคนไหนสามารถปริ้นออกมาให้เด็กๆทำได้ก็ปริ้น แต่คนไหนที่ไม่สามารถปริ้นได้เด็กๆสามารถเขียนลงไปในสมุดได้นะคะ ต่อไปค่ะ เราจะไปทบทวนนะคะ การอ่าน อ่า อยู่ไหนเอ่ย ทบทวนการอ่าน เมื่อวานเราเรียนการอ่านคำผสมสระอะไรนะ สระอิไปใช่ไหมคะ วันนี้เราก็ยังจะมาทบทวนคำผสมสระอิอยู่นั่นเองนะคะ จำได้ไหมเอ่ย เมื่อวานมีคำว่าอะไรบ้างนะที่เราได้อ่านไป อ่า โอเคค่ะ เด็กๆต้องฝึกอ่านเยอะๆนะคะ ฝึกอ่านซ้ำๆ เด็กๆจะได้มีความอ่านได้คล่องๆเลยนะคะ เด็กๆสังเกตดูสระอิจะอยู่ตรงไหนนะคะ ข้างบนนั่นเอง อ่า ตรงนี้ก็เป็นสระอินะคะ ตรงนี้ คำต่อไปก็เป็นสระอิ คำต่อไปก็เป็นสระอิ แต่เพิ่มมานะคะ อยู่ข้างบนสระอินั่นก็คือไม้เอกนั่นเองค่ะ ต่อไป ตรงนี้ก็เป็นสระอินะคะ ตรงนี้ก็เป็นสระอิ ตรงนี้ก็เป็นสระอิ เพิ่มวรรณยุกต์นะคะ ไม้โทนะคะ อยู่บนสระอินั่นเองนะคะ และคำต่อไปตรงนี้ก็เป็นสระอิ นี่ก็เป็นสระอินะคะ นี่ก็เป็นสระอิ และมีวรรณยุกต์ไม้โทนะคะ ต่อไป โอ้ หมดแล้วคำสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านนะคะ พร้อมๆกันนะคะ เด็กๆอยู่ที่บ้านอ่านดังๆเลย ให้คุณพ่อคุณแม่ได้ยินนะคะ คุณพ่อคุณแม่จะได้ชื่นใจนะคะ อ่า อ่านพร้อมกันค่ะ กอ อิ นอ กิน อ่า อ่านอีกรอบนะคะ กอ อิ นอ กิน คำต่อไปค่ะ ดอ อิ นอ ดิน นอ อิ นอ ดิน คำต่อไปค่ะ วอ อิ วิ วอ อิ งอ วิง ไม้เอก วิ่ง วอ อิ งอ วิง ไม้เอก วิ่ง คำต่อไปค่ะ พอ รอ อิ กอ พริก พอ รอ อิ กอ พริก คำต่อไปค่ะ ยอ อิ งอ ยิง ยอ อิ งอ ยิง คำต่อไปค่ะ คอ อิ วอ คิว ไม้โท คิ้ว คอ อิ วอ คิว ไม้โท คิ้ว คำต่อไปค่ะ บอ อิ นอ บิน บอ อิ นอ บิน คำต่อไปค่ะ ตอ อิ ดอ ติด ตอ อิ ดอ ติด อ่า คำสุดท้ายนะคะ นออีวอนิวไม่โท นิ้ว นออีวอนิวไม่โท นิ้ว โอเคค่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ รอบนี้เด็กๆอ่านเอง คุณครูเปิดให้นะคะ คุณครูเปิดคำไหนเด็กๆอ่านคำนั้นเลยนะคะ อ่า คำแรกค่ะ คำต่อไปค่ะ อ่านดังๆเลยนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ได้ยิน คุณพ่อคุณแม่จะได้ชื่นใจ คำต่อไปค่ะ คำต่อไป คำต่อไปค่ะ คำต่อไปค่ะ คำต่อไป คำต่อไป สุดท้ายแล้วนะคะ เยี่ยมไปเลยค่ะ วันนี้คุณครูจุ๋มก็จะส่งนะคะ ลิงก์แบบฝึกนะคะ ฝึกเขียนและฝึกอ่านคำผสมสระอิที่เราเรียนกันในวันนี้นะคะ แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยอัดคลิปนะคะ ขณะที่เด็กๆได้อ่านนะคะคำผสมสระอิส่งมาให้คุณครูได้ดูทางไลน์ด้วยนะคะ การเขียนก็ให้เด็กๆเขียนแล้วก็เขียนให้เต็มบรรทัด เขียนให้สวยนะคะ ให้ตัวตรงๆ ไม่เล็กเกินไป ไม่ใหญ่เกินไป ไม่ต้องรีบ ใจเย็นๆในการเขียนนะคะ อ่า แล้วก็มีการบ้านอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ก็คือการเขียนคำ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า และ สามสิบ มีทั้งหมด สาม งานเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวคุณครูส่งลิงก์ไปให้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะคะ